ระยะสองร้อยหนึ่งเมตร
มาดูครับ
ถ้าพร้อมแล้วกดแต่ครับกดแต่
พอได้ส่งสัญญาณให้กรรมการหน้าเส้นครับ
สมบูรณ์แบบครับ
สูสีครับพี่สูสีครับดูจากที่สูสีครับอ้าวมันจะตีครับ
แท็กเอ เอา แท็กเอเวลามาดีกว่านะครับดูครับเรียบร้อย เรียบร้อยว้าวครับ โอ้ช่างปิงออกตัวดีกว่าว้าวครับ จบเลย พิษสงของเกียร์ แซด เอฟ ไอ้สัตว์สะบัดเสร็จเข้าเจ็บเลยยัดแค่ อ่านักแข่งฟังนะครับเนื่องจากรถมันสูงนะครับถ้าพร้อมนะครับเข้าไฟเสร็จแล้วเบิ้ลเครื่องพร้อมให้กดแต่ทีหนึ่งนะครับคู่ต่อไปครับพี่แก
คู่ต่อไปครับนำแล้วก็หนึ่งได้เลยครับหมายเลขสองศูนย์สี่เจอสองศูนย์สองครับ
โอ้ ใช่ครับ โอเค โอ้มวยล้มต้มคนดูครับชักปิ๊ง qualify มาอันดับหนึ่งเลยครับ ลิเกเลิกเลยครับ อ่าอาจารย์เจครับเกียร์ แซด เอฟ มันพิษส่งร้ายขนาดนี้เลยเหรอครับอาจารย์ อาจารย์เจบอกอย่าถามกูยังใส่เกียร์ล็อกว่าวอยู่เลย เกียร์ล็อกตารางกูยังใส่ว่าวอยู่เลย
นี่
ว่าวบ่อยๆอะ
คู่ชิงนะครับ ที่ qualify มาจาก รถหลายๆคัน เหลืออยู่
เฮ้ยสองศูนย์พี่แกใครได้เลน
สี่คัน
choice อ้าวไม่เข้าฝั่งนี้อ่ะ
หมายเลขสองศูนย์สี่ได้เลือกครับ
เมื่อกี้คู่แรกครับ
สองศูนย์สี่เลือกเลนไหนครับใครสองศูนย์สี่รถสองศูนย์สี่รถใคร
อันนี้คู่ที่สอง ก็คือ
สองศูนย์สี่เขาเลือกเลนไหนครับ
มีอยู่ สี่คัน นะครับ
พี่อยู่เฉยๆก่อนฮะพี่สองศูนย์สี่เหรอ
ดูเบอร์พี่ดีมีเบอร์อยู่ข้างประตูครับ
เขาอันนี้สองศูนย์สองพี่ สองศูนย์สี่ได้เลือกเลนครับถ้าเขาเลือกเลนนี้พี่ต้องไปเลนนู้นครับ อ๋อเขาไปฝั่งนู้นโอเค อ่าหัวลากคันเขียวขยับหน่อยครับเขาจะไปเลนนู้นครับ พี่ครับ
อย่าอย่าออกไปไหนเขาจะไล่
เขามองไม่เห็นพี่นะครับไม่ใช่เขากวนส้นตีนนะครับถ้าพี่เห็นสิบล้อถอยพี่ต้องหลบนะครับเขาเหยียบขี้แตกติดล้อเขาพูดได้แค่ขอโทษนะครับพี่
เขา เดี๋ยวเขาจะไล่เรา
แล้วพี่ดีรู้ได้ไงว่าเขาเหยียบแล้วขี้แตกครับ
ส่งช่างปิ๊งไปชิงสามครับ ส่วนทีมงานของ เสี่ยม่อน ใช่ป่ะเสี่ยม่อนสวนพึ่งไปชิงหนึ่งครับ โอ้มวยลงต้มคนดูครับ
ครับ
อันนี้ qualify
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
สองศูนย์หนึ่งไปชิงที่สามครับ
ก็คือ จับเวลาออกมาจากรถประมาณยี่สิบคันนะเหลือสี่คัน
พี่พี่ต้นครับงานหน้าเคอีตันขายดีครับพอคัดก็ไม่ต้องเหยียบครับกระทืบแม่งได้เลยครับ
คิดดู เหลือแค่สี่คันครับที่แรง
จริงป่ะ
จริง
ที่สุด แล้วก็มาคิงให้เหลือหนึ่งเดียว
โอ้โห
นะครับ
ปาฏิหาริย์เกียร์ แซด เอฟ มิหน้าล่ะฮีโน่มันถึงทำเจ็ดเกียร์
เมื่อกี้เนี่ย คันที่อยู่
ไม่ดีด
พี่ดีครับ
แท็ก
ไม่อะไรเลย
ทางนู้นนะครับได้เวลาดีสิบสี่
สองศูนย์สี่ตัดสินใจเลือกแท็กอะไรครับ
ฝั่งนี้
แท็ก
ฝั่งฝั่งเลนเนี่ย
บีครับ
จริงป่ะ
สิบ
มาแล้วครับ
ห้า
โอ้โหสองศูนย์สี่เลือกบีเลย
นี่มาแล้ว
อ่าแจ๊สสีเหลืองกับ
สอง
บี โอ นะครับ รบกวนนะครับถ้ารถท่านไม่มีประกันภัยนะครับ ย้ายที่จอดด่วนครับไม่งั้นท่านได้สีใหม่แน่นอนครับ
ขอรถผมไปแทนได้ไหม
แม่ประนอม แม่ประนอม มาแล้วครับ
โอ้โหดำนี่สีใหม่เชียว
นี่ครับช่างบอลพ่อซิ่งกระบะสามมิตรรับประกันสองปีปีที่สามผูกทั้งลูก
พี่พูดเองนะ
เออไม่รู้รอเขาเป็นสปอนเซอร์
มาดูว่าใคร จะเป็นหนึ่งในสี่
เอฟ เอ็กซ์ สามสองศูนย์ครับ
รถที่แรงที่สุด
หก เอช เค
ในบรรดารถสิบล้อดำนะครับ
สามร้อยยี่
สรุปคือหมายเลขสองสี่อยู่แท็กซีใช่ไหมแท็กซีใช่ไหมครับ
สองศูนย์สี่อยู่แท็กแท็กบีครับ
โอเครู้เรื่องครับ
โอ้ยไม่ยอมครับเทคไกลกว่าด้วยครับเออมึงเทคเท่านี้กูเทคเท่านี้ทำไมเล่าทำไมเล่า
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ชิงน่าดูครับ ใครชนะไปชิงหนึ่งแพ้ไปชิงสามครับ
ผมดูจากทรงแล้วน่าจะสูสี
อ่าเมื่อกี้นี้เสี่ยม่อนครับ
ฮีโน่กับอีซูซุนะครับ
เสี่ยม่อนเลือกเลนเลยครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิต้องชักปิงก่อนชักปิงครับ ชักปิงเลือกเลนเลย
ฮีโน่ซีรีส์ห้าร้อยปะทะอีซูซุ ไม่แน่ใจว่าสองเจ็ดหรือว่าสามสามสองศูนย์
ชักปิงเลือกเลนเลยครับชิงสาม
ไม่กล้าบอกครับเพราะว่า
อ้าวคู่นี้
มันอยู่ใต้หัวเก๋ง
ใครแพ้ให้วิ่งเข้าเลน B เลยนะครับชักปิงไปรอเลน A แล้ว
ถูกต้องครับเขา standby อยู่แล้วครับ
อ่าทีมงาน co-driver ดูนะครับ
อนุญาตให้พี่เลี้ยงเอาขานะครับดักล้อไม่ได้นะครับ
อ่า
มาดูกันเลยครับรอบนี้
กันไหลครับ ไฟสองดวงครับ
พี่ครับถ้าพร้อมแล้วกดแต่ให้กรรมการนะครับกดแต่ด้วยครับ เอพร้อมแล้วครับบีพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วกดแต่ครับ
ไป
กดไม่ทันครับ
ไปแล้วครับโอ้โห ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้โห มือประนอมตอบโฟทีเลยครับ
สิบสี่สี่แล้วก็
โอ้ใครวะเนี่ย
สิบห้าสาม
ดุยดีเซล ขอเสียงทีมงานดุยดีเซลหน่อย
ฝั่งทางเลนบีครับแท็กบี
โอ้โหเฮียมาทั้งหมู่บ้านเลยพวกเนี่ย ชิบหายแล้วพอขอเสียงทีมงานดุยดีเซลโอ้โหเฮีย
คือฝั่งนู้น ได้สิบสี่วิครับ
เหมือนกูอยู่งาน meeting ร้านตะหนุ่ยเลยเฮีย
อ่าพี่ดีครับ
ครับ
คู่ชิงจะเป็นหมายเลขนะครับสองศูนย์หกเจอสองศูนย์สี่
ครับ
ส่วนชิงอันดับที่สามจะเป็นสองศูนย์หนึ่ง
สองศูนย์หนึ่ง
เจอสองศูนย์สอง
ให้รถฮีโน่เมกาห้าร้อยเมื่อกี้เข้าเลนบีเลยครับ
มวยลงต้มคนดู
อันนี้ชิง น่าจะชิงที่สามครับ
ปฏิหารเกียร์ แซด เอฟ ครับ
แม่เจ้า เนี่ยครับ battle มันสนุกเงี้ยครับพี่
ชิงที่สาม
เวลามาเป็นที่หนึ่งก็ใช่ว่าจะมัน
อ้าวเฮียแล้วไง อ่า
ไม่ใช่ว่าจะชนะ
ได้ยินผมไหมครับเฮ้ยพี่วนกลับย้อนสอนมาเลยได้ไหมเขาเข้าไม่ได้ไงรถมาสูง ไม่ได้
ไม่ได้ก็กลับในเทคไม่ได้
กลับรถในแท็กไม่ได้อีกพี่บัตรเอาไงดีวะ
ไม่ได้เพราะว่า บริเวณตรงกลาง
รอบที่แรกรอบที่แล้วเนี่ยคันนี้นะครับแพ้ค่ะแพ้ไปหนึ่งวินาที นะครับสิบสี่ เอ้ยสิบห้า
ยกได้ยกได้
คันนี้สิบห้านะครับ ก็เลยจะ
โอ้โหชักปิ๊งดูเล้าหน้าดูชักปิ๊งโอ้โหโอ้โห
มาชิงที่สาม นะครับกับคันฮีโน่เมื่อกี้นะครับซีรีส์ห้าร้อย
รถหมายเลขสองศูนย์หนึ่งช่างปิ๊งเพชรบุรีครับยาโลลา ขับดีมากนะครับ สุดยอด
โอ้แสดงว่าคู่ที่หนึ่งนี่โคตรสูสีเลย ชิงที่หนึ่งเนี่ย มีโอกาสแค่รอบเดียวนะครับ ถ้าจับแข่งอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็โคตรมันเลยอะ ทีแรกเขาให้ไป qualify ก็คือหาเวลาดีเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นเลย
ผมขับให้ป่ะ เอาป่ะ
track มันสั้นนะครับ
โอ้หก บี จี หกบี
รถ
เอฟ
สิบล้อหัวลากรถ
ขับมาหมดแล้วพี่
สิบล้อดัมแบบเนี้ย
ขับรถพ่อพังคาตีนเลยครับทุกวันนี้ถึงต้องมาพากย์ครับ
มาจากโซนชลบุรีระยอง
พ่อบอกอย่าเอาเลยสมบัติกู
อ่ะมาครับ
ไม่เอาเขาไม่กล้า
คู่ชิงอันดับที่สาม
เขาก็กลับบ้านเลย
พ่อบอกว่าตอนแรกจะซื้อรถไถให้ครับเพราะผมเป็นลูกที่ดีมาก
คือ track มันสั้นอ่ะแล้วทีนี้จังหวะเบรกมันเดียวแล้วก็
ครับ ครับพ่อบอกว่าให้ตื่นมาคนอื่นนี่ให้ล้างรถใช่ไหมครับของผมเนี่ยพ่อจะซื้อรถไถมาตื่นมาก็ล้างผ่านตกเย็นก็ล้างผ่าน
เป็นน้ำ
โอ้โห
พ่อซื้อรถไถมาบอกมึงไม่ต้องล้างคนอื่นครับมึงล้างตรงผ่านอย่างเดียวเพราะมึงเกิดมาเพื่อล้างผ่าน
ผ่านอะไรพี่ผ่านไถ
ผ่านรถไถครับ
เอามาครับ
หัวลากต่อจากรุ่นนี้ครับ มาแล้วครับเมกาห้าร้อยพี่ครับขอแรงหน่อยครับช่วยกันยกสายไฟหน่อยครับ ถ้าพี่จับสายไฟเสร็จแล้วพี่ยืนยิ้มนะครับแสดงว่าพี่ได้รับสารจากสนามเทพนครแล้ว ไม่เป็นไรสองร้อยยี่สิบโวลต์ครับพี่จะยืนยิ้มอยู่คนเดียวแล้วเยี่ยวรัดน้องอีก ฝากรบกวนพี่ด้วย เอาแล้วครับโอ้โหนี่แหละฮะ ฝีมือครับ รถกระบะเลี้ยวไม่พ้นครับสิบล้อเข้าได้ครับ มาครับทีมงานของ
มาครับ คู่ชิงอันดับที่สาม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 
ลง ไล่วสันต์ลูกเรืองครับ
เจอกับ
เจอกับช่างปิ๊งเพชรบุรีครับ
ว้าว
เอาไง
เข้าไม่ได้เด
เอาไงเอากัน
ไปเลยพี่
เข้าได้ไหม กระบะสูงครับดูสายไฟขาดหรือเปล่า
เมกาห้าร้อยชักสั้น
ขาดไหม
ขวาไปขวาไปชิดขวาไปชิดขวาชิดขวาไปชิดขวา
ขวาไปขวาไป
อ่ารบกวนบอกคนเดียวครับพี่ เข้าได้ไหม ต้องยกต้องยกสายไฟ
สายไฟจะขาดเลยดิ มันมีผลหลายอย่างการแข่งอ่ะถ้าปิดแอร์ มันก็ช่วยได้เยอะครับถ้าปิดแอร์ <laughs> ช่วยได้เยอะ เพราะว่าหนึ่งแอร์เนี่ยดึงเครื่อง นะครับ แต่ปิดไฟนี่ไม่แนะนำเพราะว่า
อ่ะค่อยๆเลียคานมาครับพี่เดินหน้ามาเลยครับทุกอย่างพ้นหมดแล้วครับเหลือแค่สายไฟครับพี่
track มัน track มันมืดครับ
มาเลยครับ
ให้ปิดแอร์
เราต้องให้พี่ battle ให้ได้ครับ อยากจะวิ่งเลนเดียวแล้วเอาเวลามาบวกกันแต่ว่ามันต้อง battle ครับพี่ต้น มันอาจจะขลุกขลักนิดนึงครับ ทีมงานแจ้งมาว่าถ้าเข้าไม่ได้ให้เอาน้ำลายทาหัวนะครับอย่าไปฝืนครับ ถ้าเข้าไม่ได้ต้องใช้น้ำลายทานะครับไม่งั้นอักเสบนะครับท่านครับ โอ้โหโคตรฮีโร่เลยพี่ถือไม้อันเดียวแม่งเหมือนคาถาวิเศษของแฮร์รี่พอตเตอร์ ทำให้ทุกอย่างสามารถเข้าได้ครับพี่ เก่งไว้ครับพี่ขมิบตูดไว้ครับรถยังไม่สุดครับพี่พี่อย่าหยุดยกครับโอ้โหเป็นกำลังใจให้พี่คนที่ยกสายไฟตบมือให้พี่เขาด้วยครับผมปาฏิหาริย์อาจารย์คงครับ
โอ้โหเข้าได้พี่
สุดยอดครับพี่เขาน้ำลายทาให้ครับ
ขนาดว่ารูนิดเดียวยังเข้ากันได้
สุดยอดครับ
สิบล้อคันเบลเลอร์รูนิดเดียวเข้าได้เฉย
น้องแอนจำไว้นะใหญ่ขนาดนี้ก็เข้าได้นะพี่เอาน้ำลายทาหัว
จ้ะ อันนี้คือสิบล้อหรือว่ารถแข่งหรือยังไงรถบรรทุก
รถบรรทุกครับ
รถไถ
รถไถ
เข้าได้หมด
เอาแล้วครับจากสุโขทัยครับสุโขทัยครับ
สุโขทัย
เป็นรถบรรทุกพืชผลการเกษตรครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ลี
ส่วนฝั่งซ้ายครับรถช่างปิ๊งครับเป็นรถทรงแผงทึบเขาเรียกว่าวัยรุ่นร้อยตันครับ
อ่า
รุ่นนี้เป็นที่โปรดปรานของตาช่างลอยนะครับและขนส่งควันดำเป็นอย่างยิ่ง
ทำไมฮะ
รถอุดแผงแบบนี้ครับทำให้บำรุงสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลายปีถึงหลายหมื่นเลย
โอ้โห ไม่ยอมกันเลยทีเดียวครับ
ชิงหาที่สามครับ
เอาแล้วครับ
คู่นี้ครับพี่ลี ใครชนะ
ฮีโน่ฮีโน่มันจะได้เปรียบครับ
ที่สาม แพ้ที่สี่
ให้ผมทายไหม ผมไม่ได้เข้าข้างอีซูซูนะ
แซดเอฟ เหมือนกันเหรออ๋อ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดเกียร์เดินหน้าแบบพวกเจ็ดร้อยใช่ไหม
เดี๋ยวผมขอนับ
แซด เอฟ ทั้งคู่ครับ เอาละครับอยู่หนึ่งสามสี่ไม่ต้องดูครับไปดูเกียร์ห้าครับ
อ่ะ คันนี้
ห้าหกเจ็ดแปดครับว่าใครสลัดหัวแล้วแม่นกว่ากันครับ
ผมเชียร์คันนี้
ออกตัวไม่ต้องดูครับฟังเสียงตอนเกียร์ห้าอย่างเดียวครับแซด
ลองดู
เอฟ ทั้งคู่
มาดูครับ
พร้อมแล้วกดแต่ครับกดแต่
ส่งสัญญาณให้กรรมการครับ
กดแต่ครับยกตึก โอ้ติดไฟครับอ๋อ
โอ้ หลับมา
ได้ด้วยครับ ห้าได้ครับเรียบร้อยครับสิบสี่หกครับสิบหกหนึ่งครับพี่เคเบิล ครับไปรับถ้วยที่สามครับ ผู้ ชิงหนึ่ง
สิบ โอ้สิบสี่
ระหว่างหมายเลข้สองศูนย์หกเจอสองศูนย์สี่
โอ เวลาดีด้วย
สองศูนย์หกอู่ท้าย
ถ้าเกิดรอบแรกอ่ะคันเมื่อกี้เข้าเกียร์ไม่
คลองสี่ เจอสองศูนย์สี่อู่หนุ่ยดีเซล
ไม่ขัดนะ มีสิทธิ์ชิงที่หนึ่งได้เลยคันอิซูซุฝั่งเนี้ย
เสี่ยม่อนสวนพึ่งอู่ท้ายคลองสี่ เจอ ไอ้รถเชฟขาวของใครอ่ะไอ้ไททันนะครับ
เจอ เจอหนุ่ยดีเซล
รถน้ำแข็งไททันสี่ประตูขยับเร็ว ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไททัน all new เหรอ all new เหรอ หนึ่งจุดเก้าเหรอ ไอ้เหี้ยทำไมเหมือนไททันใหม่เลยวะ จบจากรุ่นนี้ครับหัวลากครับ
เตรียมตัวเลยครับ
จ๋า รถอะไร คันไหนอ่ะ ดีแม็กขาวเหรอ
คู่นี้ดูยากเลย
ขยับให้หน่อยครับพี่ผมเข้าใจพี่ประสบน้ำแข็งครับพี่ทำมาหากินสู้ชีวิตหาเงินเลี้ยงลูกเมียครับ
ครับ
ดูยากเลย
ผมก็เช่นกันครับต้องเอารถเข้าให้ได้ครับ
ครับ
เอ้าสวัสดีครับเพื่อน ไอสัตว์เดี๋ยวนี้ไม่ทักไม่ทายพี่เชื้อฮะ
ชิงที่หนึ่งแล้ว
พอรวยแล้วดึงหน้าแล้วว่างั้นเถอะ เมื่อก่อนเดินมาทักทายกูตลอดเดี๋ยวนี้พอมีรถคันสองคันเดี๋ยวดึงใส่กูแล้วว่างั้นเถอะ
โอ้โห ยังไม่ชินอีกเหรอ
ชินละ
พิธีครับข่าวดีเลยครับคู่นี้ครับพี่
ครับ
ใครชนะจะได้ที่หนึ่งครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
มา
แล้วมันเป็นมวยล้มต้มคนดูครับ
ครับ
เดี๋ยว
เพราะว่ารถของเสี่ยม่อนส่วนพึ่งเนี่ย
ครับ
ดันไปชนะรถที่ qualify ได้อันดับหนึ่งมาทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับ
อะไร รอบชิงแล้วก็ battle อะไรเกิดขึ้นได้ครับพี่ดี
นี่นี่ผมเชียร์คันนี้
เลขเอ นุยดีเซล
ผมเชียร์อีซูเด็ก
ครับ
อีซูกับอีซูอีซูเดก้ากับโรโบคอป
เอาให้ชัวร์ก่อนครับ
สามหกศูนย์คันนี้น่าจะเป็นสามสอง
แม่ประนอมนุยดีเซล
เครื่องเท่าไหร่พี่บอกหน่อย
เล่นด้วย
คอยดูครับพี่ๆสามยี่จะแดกสามหกหรือสามหกจะยกซดสามยี่
อ่าสามยี่ สามร้อยยี่สิบปะทะสามร้อยหกสิบ
ศึก แห่งเครื่องของความเร็วศักดิ์ศรีตระกูลอีซูครับ
โอ้โห
ผมเชียร์คันนี้เชียร์สามยี่
ชอบเทคเอมากเลยขาวจั๊ว
หกยูแซด กับ หก เอช เค
ขอบคุณข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสายบรรทุกของพิธีด้วยนะ
โอ้ยโอ้ย โอ้โห
แท็กเอ
ยอมกันที่ไหนยอมกันที่ไหน
แท็กเอเป็นรถพับสายนะครับพี่ดี
ครับ
เอามาแบกครับ
หก เอส ดี หนึ่งเหรอช่างหน่อย
อ๋อ แสดงว่าคันนี้ปั๊มสาย
หก เอส ดี หนึ่งเหรอ หก เอส ดี โหสุดจริงพี่
แล้วแบกคำว่าเร็วอ่ะ
ปั๊มสายแบกเขามันเร็ว
ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
กล่อง
โอ้โห
ไม่มีอะไร
ต้องบอกก่อนว่าสามหกคันนี้ไม่มีบังฝุ่นนะครับฉะนั้นไม่มีอะไรต้านลมครับ
จ้ะ
ในการแข่งแดกระยะสั้นแบบนี้
สั้นมากไหม
แล้วใช้ท่อสั้นด้วยครับสามหกคันนี้ครับ
อย่าพูดอะไรที่มันสั้นๆเข้าหัวใจ
เอา สั้นเท่ากระเจียวพี่แก่เลยครับ
ถุย
พี่แก่ครับเขาว่าพี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เขาเขียนไว้ข้างหลังว่ารถลากพ่อ
เฮ้ยจริงเปล่า
ลากพ่วงพี่ต้องบอกงี้
โอ้โห ถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณให้กรรมการหน้าเส้นครับ
มา
บีบแต่หรือกระพริบไฟนะครับกรรมการจะขอว่านักแข่งพร้อมหรือไม่
มาลุ้นกันเลย ไป
เอา
ไป ไป
แท็กซี่หนึ่งลำไฟครับโอ้โห
โอ้แท็กบี้หลับไฟครับ
สิบสี่จุดสอง
และ ขับมาเร็ว
สิบห้า สิบสี่จุดสองกับสิบห้า
และ เทพเจ้าขับมาเร็วและบรรทุกครับ
ลูกพี่ จบแล้วนะครับจบแล้ว
ดุยดีเซล
โอ้ กองเชียร์เยอะเลยครับ
สุดยอดลูกพี่
มาหัวลากหัวลาก
อ้าว
แบ่งร้อย
อ่ะ
สองร้อย
คลิปหน้า
หลบเลยครับ
คลิปหน้าเรามาตามหัวลาก
หัวลากเข้ามาเลยครับแข่งเลยแข่งต่อเลย
คลิปหน้ามาตามหัวลากครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้
หัวลากแข่งต่อเลยครับ
ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
สองร้อย qualify นะครับ
qualify เลยครับ
สวัสดีครับ